คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมเสีย หากใครที่มีปัญหาผมเสียแล้วไม่ดูคลิปนี้บอกเลยค่ะว่าพลาดมาก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BuckkyChannel กันอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยเนาะวันนี้ได้กลับมาทำคลิปกันอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วอัญญาพาทุกคนไปย้อมผม คลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องผมอีกแล้วค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูแลผมแล้วก็บำรุงผม ฟื้นฟูผมให้กลับมาแข็งแรงอย่างเร่งด่วนด้วยตัวเองที่บ้านนะคะก็เราก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบทำสีผมมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าแทบจะทำสีทุกเดือนเลย แล้วก็ที่ร้ายแรงที่สุดนะคะสำหรับผมของอัญญาก็คือการที่อัญญาไปดัดผมมานั่นเองค่ะ คือปกติแล้วเราเป็นคนที่ผมตรงมากแล้วก็ลอนอยู่แบบแป๊บเดียวก็คลายแล้วค่ะ แต่นี่ก็คือไปดัดผมมา ซึ่งการดัดผมทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันใช้สารเคมีแล้วก็มันทำให้ผมเสียมากๆ คือตอนแรกๆนะคะ ที่ดัดผมออกมาเนี่ยผมเสียมากๆเลยค่ะ ทุกคนไม่ใช่สภาพนี้เลย ตรงปลายนี่คือช็อตแบบช็อตอยากนึกว่าจะต้องไปตัดผมแล้ว แต่เราก็ไม่อยากตัดผม เราก็เลยลองแบบบำรุงผมไปเรื่อยๆนะคะ จนมาเจอตัวที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันใช้แล้วมันได้ผล ก็จะเอามาแชร์ให้สาวๆนะคะ เผื่อใครที่ประสบปัญหาเหมือนย่านะคะ ที่ปลายผมเสียปลายผมช็อตหรือว่าผมแตกปลายนะคะ จะได้ไม่ต้องไปตัดผมกันค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Natural by Watson นะคะ ตัวนี้จะเป็นแชมพู coconut นะคะ ตัวนี้จะเป็นแชมพูออร์แกนิก 100% และไม่ผ่านการทดลองจากสัตว์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น hair butter ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบเหนียวๆ แล้วก็เป็นครีมครีมหน่อยเอาไว้ใช้หลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นออร์แกนิกเช่นกันนะคะ ตัวรองสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Hair Oil Spray นะคะ ตัวนี้ก็จะไว้ฉีดผมเหมือนกันค่ะ ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะจะเป็นออร์แกนิกและไม่ผ่านการทดลองจากสัตว์ค่ะ คือเราชอบมากชอบอะไรที่เป็นออร์แกนิกมาก แต่วันนั้นที่เราไปซื้อเนี่ยมันเป็นโปรโมชั่น 3 ชิ้น 299 บาท แล้วมันไม่มีตัว conditioner ไม่มีตัวครีมนวดอะค่ะ เราก็เลยหยิบครีมนวดตัวนี้มานะคะ ซื้อมาพร้อมกันของ L'Oreal ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเลย ปกติเราก็ใช้ของยี่ห้อนี้แหละ ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงผมเข้มข้นขึ้น 2 เท่านะคะ เป็นครีมนวดผมแบบทรีทเมนต์ค่ะ คือตัวนี้หอมมากๆเลย หอมแบบหอม แล้วก็ใช้ครั้งแรกคือแบบลงไปที่ผมคือผมนุ่มเลย ตัวนี้ก็ดีมากเหมือนกันค่ะ ก็คือสรุปแล้วนะคะ การฟื้นฟูผมแบบเร่งด่วนในฉบับของอัญญาก็คือใช้ 4 ตัวนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันเลยดีกว่านะคะ
และนี่ก็คือสภาพผมก่อนการบำรุงนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าผมเสียมาก ตรงปลายนี่แห้งแตกฟูมากเลยค่ะ ผมไม่มีน้ำหนักเลยและไม่มีความเงาสวยใดๆเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ทำการสระผมด้วยแชมพูและครีมนวด แล้วก็ซับผมให้หมาดๆ จากนั้นก็ใช้ตัว Hair Oil Spray ฉีดไปให้ทั่วเส้นผมเลยนะคะ แล้วก็บีบๆขยำขยำนวดผมนิดนึง แล้วก็ตามด้วย hair butter บีบไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็นำมาวนๆที่ฝ่ามือ แล้วชโลมลงไปให้ทั่วเส้นผมเลยค่ะ จากนั้นอัญญาจะทำการนวดนวดเส้นผม เพื่อกระตุ้นให้ครีมบำรุงซึมเข้าสู่เส้นผมได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ปล่อยให้ผมแห้งหรือไดร์ผมแล้วก็เข้านอนกันได้เลยค่ะ ตื่นขึ้นมาผมของเราก็จะมันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปสระผมและเซ็ตผมกันดีกว่าค่ะ หลังสระผมเสร็จไม่ต้องใช้สเปรย์กับ butter แล้วนะคะ
A few moments later.
นี่ก็คือสภาพผมหลังจากสระไดร์เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผมดูเงาสวยสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะหลังจากดูวิธีใช้กันไปแล้วมันอาจจะดูเยอะแล้ววุ่นวายนิดนึงนะคะ แต่มันได้ผลดีจริงๆค่ะสำหรับอัญญาแล้วมันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยปลายช็อตๆฟูๆคือมันลดลงตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะก็สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ หรือน้องๆนักเรียนนะคะ ก็อาจจะทำคืนก่อนวันหยุดค่ะ เช่น วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์หยุดใช่ไหมคะแล้วก็สระผมแบบธรรมดาแล้วก็ใส่ hair butter กับสเปรย์นี้ลงไปเยอะๆเลยค่ะ โบกเข้าไปค่ะ เช้าขึ้นมาผมของเราก็จะมันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปสระกันตอนเช้า แต่ไม่ต้องใส่2ตัวนี้แล้วนะคะสระเสร็จสภาพผมที่ออกมาก็จะแบบสวยงามขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยรับรองค่ะ ยังไงเนี่ยก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผมเยอะๆแบบอัญญาก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะสำหรับใครที่ลองใช้แล้วผลออกมาเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันใต้นี้ด้วยนะคะ หรือจะ IB เข้ามาใน IG ก็ได้ค่ะอัญญาอยากรู้จริงๆว่าเพื่อนๆเอาไปใช้แล้วผลมันเป็นยังไงนะคะ ก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ให้กันด้วยนะคะยังไงก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย